สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องและรีวิว MikroTik รุ่น CRS สามศูนย์สี่ สี่ เอ็กซ์ จี ไอ เอ็น ตัวนี้ค่ะ สวิตช์ระดับโปรที่มาพร้อมกับพอร์ต สิบ จิก ในราคาที่เข้าถึงได้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูสินค้าภายในกล่องกันก่อนค่ะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอกับตัวอุปกรณ์เลยค่ะ แล้วก็จะเจอกับคู่มือนะคะ ด้านล่างนะคะ เขาจะมีอะแดปเตอร์มาให้นะคะ แล้วก็พวกน็อตอุปกรณ์เจาะยึดนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เขาเป็นอุปกรณ์สวิตช์ค่ะ ที่มาพร้อมกับพอร์ตแลนนะคะ ห้า พอร์ตค่ะ ซึ่งใน สี่ พอร์ตนะคะ รองรับความเร็วตั้งแต่ หนึ่ง จี สองจุดห้า จี ห้า จี และ สิบ จี ค่ะ แล้วก็พอร์ตกิกะบิตนะคะ อีก หนึ่ง พอร์ต ที่สามารถรองรับ พี โอ อี in ได้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เขาสามารถที่จะรองรับการรับไฟนะคะ ได้ถึง สี่ ช่องทางด้วยกันค่ะ ซึ่ง สอง ช่องทางแรกนะคะ รับไฟจาก ดี ซี Jack ค่ะ ที่อยู่ด้านหลังของอุปกรณ์ และอีก สอง ช่องทางนะคะ รับไฟจาก Pin Terminal ค่ะ ที่อยู่ด้านข้างของอุปกรณ์ ตัวนี้นะคะ เขามาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Router โอ เอส วี เจ็ด ค่ะ ตัวเครื่องแข็งแรงนะคะ แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีค่ะ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ สามารถที่จะวางบนโต๊ะแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะวางบนชั้นนะคะ ในตู้แหลกก็ได้ค่ะ และอุปกรณ์เจ้าตัวนี้นะคะ เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับผู้ใช้งานระดับองค์กรค่ะ เอส เอ็ม อี Enterprise หรือว่า Data Center นะคะ ที่ต้องการอัปเกรดข้อมูลเครือข่ายความเร็วสูงค่ะ หรือว่าบ้านหรือว่าสำนักงานไหนนะคะ ที่ต้องการอัปเกรดเป็น สิบ จี Network เพื่อที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ความเร็วสูง ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เช่นกันค่ะ หากคุณอยากอัปเกรดเครือข่ายของคุณให้เร็วแรงและเสถียรใช้งานได้อย่างคุ้มค่า MikroTik CRS สามศูนย์สี่ สี่ เอ็กซ์ จี ไอ เอ็น ตัวนี้คือตัวเลือกที่ใช่ค่ะ สนใจสินค้าสามารถติดต่อได้เลยที่ Easy Network ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท easy network ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account at sign Easy Network และ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ และฝาก สาม ช่องทาง TikTok ของเราด้วยนะคะ กับ หนึ่ง Easy Network dot official ค่ะ สอง Network เอส เอ็ม บี Thailand และ สาม Easy Network Team ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ